สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำข้อสอบรอบคัดเลือกค่ายสอวนคณิตศาสตร์ปี หกสี่ ข้อที่ สิบเก้า นะคะ โจทย์กำหนดให้ n มากกว่าเท่ากับสองเป็นจำนวนนับ สุ่มเลือก ข้อนี้ก็เกี่ยวกับความน่าจะเป็นเนาะ สุ่มเลือกจำนวนนับ a b โดยที่ a และ b เป็นสมาชิกของเซต หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆถึง n กำลังสอง ให้หาความน่าจะเป็นที่สมการนี้มีคำตอบเดียว ความน่าจะเป็นที่สมการพหุนามดีกรีสองจะมีคำตอบเดียว เรามาทบทวนกันก่อนเนาะว่ามันจะมีคำตอบเดียวเมื่อไหร่ ก็จริงๆเราเคยทำกันไปในข้อหนึ่งเนาะของข้อสอบปีนี้ ก็คือถ้าสมการพหุนามของเราเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ เราจะได้ว่าสมการพหุนามของเราเนี่ยจะมีรากจริงสองค่าหรือว่าสองคำตอบเนี่ยเมื่อ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์เนาะและจะมีรากจริงหนึ่งคำตอบเมื่อมันเท่ากับศูนย์แล้วก็จะไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงเนาะเมื่อค่าเนี้ยมันน้อยกว่าศูนย์ที่มาเราก็เคยพิสูจน์กันไปแล้วเนาะในโจทย์ข้อหนึ่งก็ความจริงมันก็มาจากสูตรรากของไอ้พหุนามนี้เนาะคือลบ b บวกลบ square root ก้อนนี้แหละหารด้วย สอง เอ สังเกตว่ามันเป็นตัวใน square root เนาะเพราะงั้นถ้าค่ามันเป็นลบก็ต้องไม่มีคำตอบ ค่าเป็นศูนย์ก็เลยมีคำตอบเดียว แต่ว่าค่าเป็นบวกก็จะมีสองค่าเนาะเป็นค่าบวกกับค่าลบตรงนี้ ประมาณนั้นนั่นเอง เพราะงั้นสิ่งที่เราดึงมาใช้ก็คือ ข้อนี้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ต้องเท่ากับศูนย์ในที่นี้เอ่อตัวแปรมันไม่ค่อยตัวแปรมันไปซ้ำกันเนาะแต่ว่าก็พยายามแยกกันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้อนี้ ข้อนี้ a b กับอันนี้ไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เราพบว่า a กำลังสองลบสี่ หนึ่ง b เท่ากับศูนย์อ่าอันนี้คือข้อสรุปที่เราได้เนาะ a กำลังสองต้องเท่ากับ สี่ บี อือฮึทีนี้ a กับ b ต้องเป็นจำนวนนับเนาะ a กำลังสองเท่ากับ สี่ บี เราสรุปอะไรได้บ้างในตอนนี้ เราได้ว่าอย่างน้อยๆ a ต้องเป็นจำนวนคู่เนาะอืมเพราะว่า สองหาร สี่ บี ลงตัว สี่ ขอโทษ เพราะฉะนั้น สี่ ก็หาร a กำลังสองลงตัว สอง ก็หาร a ลงตัวเนาะ เพราะงั้นจะขอแทนค่าใหม่นิดนึงให้เป็นให้ a เท่ากับ สอง เค แล้วกัน a เท่ากับ สอง เค แทนเข้าไปในสมการตั้งต้นเนาะ เราก็จะได้ว่า สอง เค กำลังสองเท่ากับ สี่ บี โดยที่ k เป็นจำนวนนับเนาะ ลืมเขียน อ่ะ กระจายออกมา สรุปเลยได้ว่า b เท่ากับ k กำลังสอง ทีนี้เราก็เลยได้แล้วว่า a กับ b ที่สอดคล้องกับไอ้สมการเนี้ย เลยจะอยู่ในรูป สอง เค เค กำลังสองเนาะ เมื่อ k เป็นจำนวนนับใดๆ ดังนั้นคู่อันดับ เอ บี เลยเท่ากับ สอง เค เค กำลังสอง เมื่อ k เป็นจำนวนนับใดๆนั่นเอง ทีนี้ขั้นต่อไปเราก็ต้องหาว่าความน่าจะเป็นที่สมการนี้มีคำตอบเดียวเนาะ ก็คือจำนวนคู่อันดับ เอ บี ที่สอดคล้องกับไอ้สมการเนี้ยหารด้วยจำนวนคู่อันดับ เอ บี ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนาะ เราเริ่มจากที่สอดคล้องกับอันนี้ก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่า เอ บี มันมีขอบเขตที่เป็นไปได้ หนึ่ง สอง ถึง n กำลังสองเนาะ ทีนี้จะเห็นได้ชัดเนาะว่าไอ้ค่า b มันคือค่าที่มากกว่า เพราะงั้นเออข้อจำกัดก็น่าจะอยู่ที่ค่า b มากกว่า มันก็เป็นได้ตั้งแต่ k เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสอง ไปเรื่อยๆถึง n กำลังสองเนาะ ค่า b ที่เป็นไปได้ อ่า เราเลยได้แหละว่า เอ บี ของเราเลยเป็น สอง หนึ่งกำลังสอง สี่ สองกำลังสอง ไปเรื่อยๆถึง สอง n n กำลังสองเนาะ อ่า ซึ่งก็มีทั้งหมด n คู่อันดับ ยังไม่จบเนาะ เราติดไว้ก่อน อันนี้คือจำนวนคู่อันดับ เอ บี ที่สอดคล้องกับเงื่อนไข แต่ความน่าจะเป็นน่ะก็คือจำนวนคู่อันดับที่สอดคล้องกับหารด้วยจำนวนคู่อันดับทั้งหมดเนาะ ที่สอดคล้องเนี่ยมี n คู่อันดับ ส่วนทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่ ทั้งหมดก็คือจับคู่ทุกแบบที่เป็นไปได้เนาะ เรามี A ที่เป็นไปได้ n กำลังสองแบบ มีค่า b ที่เป็นไปได้ n กำลังสองแบบเนาะ โดยหลักการคูณเลย เราก็ได้ว่าจำนวนคู่อันดับ A B ทั้งหมดเนี่ย มันมี n กำลังสองคูณด้วย n กำลังสอง ก็เท่ากับ n กำลังสี่คู่อันดับเนาะอ่าฮะ เพราะงั้นเราก็สรุปสุดท้ายได้ว่าความน่าจะเป็นเท่ากับ n หารด้วย n กำลังสี่ก็เท่ากับหนึ่งส่วน n กำลังสามเนาะ